ทีนี้วางแผนกันต่อไปยังไงครับเช่นว่าทางเขาทำงานเสร็จแล้วกี่วันในการมาเมืองไทยจะต้องกลับไปที่นู่นจะไปกลับกี่วันอะไรเงี้ยมีวางแผนล่วงหน้ากันยังไงไปบ้าง
จริงไอ้แผนเรื่องนี้มันไม่ยากเลยนะพี่เพราะว่าเหมือนที่เราบอกกันรอบนี้ก็คงจะเป็นแบบ เหมือนถ้าทุกอย่างพร้อมจริงเขาพร้อมบ้านเขาพร้อมอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปเที่ยวแล้วสำคัญสุดเรามีเพื่อนๆอยู่ที่นู่นเยอะแยะมากมายมีเพื่อนๆที่จะเข้ามาอยากทำงานกับเราอีกมากมายนะครับต้องบอกก่อนเลยเรื่องนึงว่าคือหลายคนมามองว่าประมาณว่าแบบ เราไป ร่วมทำงานกับน้องๆพีเคนู้นแล้วสุดจุดจบมันคือการเอาเขากลับมาทำงานที่เราผมบอกให้ว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะนี่คือสิ่งที่ผมแบบ support ให้น้องๆสุดๆแล้วก็ที่สำคัญสุดน้องๆทุกคนอยากเหมือนกามินทุกคนอยากเหมือนกามินมากเพราะว่าที่นู่นเนี่ยการแข่งขันมันสูงแล้วก็ถ้าเราไปเดินๆเราจะบอกให้เลยว่าที่นู่นนี่ไม่ได้มีใครรู้จักพวกเขานะครับใครอย่าว่าผมคำนี้นะแต่ผมพูดตรงว่าที่นู่นพวกเขาดังกันในกลุ่มแค่ tiktoker อะไรพวกเนี้ยแต่สิ่งที่เขาได้รับความรักจากคนไทยเนี่ยมันเหมือนดารา ดังคนนึงเลยที่แบบมาแล้วแบบแต่ละคนคนไปรับที่สนามบินเยอะแยะมากมายโอกาสเนี้ยมันหายากมากแล้วเขาก็ชั่งน้ำหนักกันดูว่าอะไรมันจะอยู่นานยาวนานกว่ากันผมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยสำหรับใครๆหลายๆคนนะ
ไปไทย
แต่ผมเนี่ยเบื้องหลังที่อยู่ทุกวันคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ยังวันนี้ก็ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อเขียนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้น้องๆอ่ะได้อยู่ยาวๆผมอยากให้พวกเขาอ่ะได้รับความรักที่มันยาวๆกว่าการนั่ง
วางแผน
เคาะหน้าจอสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็เบื่อมันก็หมดมุกไปยิ่งถ้าใครไม่ได้มีความสามารถที่แบบเด่นมากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่า เราดันใครมาเราดันใครมาก่อนกามินเรารู้จักคุยว่าเราจะทำอะไรให้ใครกันมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้น้องๆทุกคนครับใช่นี่คือสิ่งที่แบบทุกคนมีความหวังทุกคนรอน้องๆผมทุกคนอยากเป็นเหมือนกามินแต่ผมก็ยังย้ำอีกทีว่าผมลงไปเล่นเนี่ยคือผมก็ใช้ใจจริงๆแล้วผมก็รักมันมากคนเดียวจริงๆอะไรเงี้ยใช่
เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคือทางบ้านเขาทางเขายังไม่ได้ยอมให้แน็กมาเดินทางไปที่นู่นทีนี้ก็คือแบบคุยกันแล้วว่า สามารถไปได้แล้ว
ใช่ รอบนี้คุยว่าได้เลยรอบที่แล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเขากลับไปเคลียร์งานอะไรของเขาแบบที่เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะผมก็ถามผ่านกันเหมือนกันว่า บางทีเราก็อยากรู้แต่เราก็มี เราอ่ะการถามคนถ้าเขาพูดครั้งแรกเขาไม่บอกเราเราจะไปกระเซ้าคอซ้ำทำไมบางทีเพื่อนๆถามผมนะเราก็รู้สึกว่าถ้าเขา อยากบอกอะไรเมื่อไหร่เราก็พร้อมเมื่อนั้นแบบว่าเขาไม่ได้อยากมาเงี้ยเราคุยว่าเราอยากไปที่อื่นกันมากกว่ามันมีอีกหลายที่เรารู้สึกว่าแบบถ้าเราพร้อมเราไปที่อื่นสถานที่ที่มันสวยๆเกาหลีผมก็ไปมา 4-5 ครั้งแล้วเขาก็อยู่กันทั้งชีวิตนะ มันไปเนี่ยมันก็ได้แค่ไปกินข้าวหรือว่าถ้าเขาเปิดใจปั๊บให้เราไปพบคุณพ่อคุณแม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าไปเที่ยวหรือไปอะไรผมรู้สึกว่าอยากไปที่อื่นกันมากกว่าเราคุยกันส่วนตัวคือเราไม่ได้อยากไปเกาหลีกันแล้วอยากไปเที่ยวที่ที่มันสวยๆเมืองนอกที่ที่เราไม่เคยไปกันมากกว่า
แสดงว่าก็มีแบบคุยกันแล้วว่าแบบอาจจะแบบที่อื่นไปทะเลเที่ยว
อุ้ยคุย ใช่ใช่ครับผมใช่
อยากไปประมาณที่ไหนคะที่เคยคุยกันไว้อะ
โหเจ้านั้นนะเปิดมาก็ดูไบก่อนเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวดูมีอีกหลายๆที่ที่เขาอยากดูอยู่อะไรเงี้ยครับก็ประเทศที่มันสวยๆอยากไปดู วิวสวยๆอะไรเงี้ยครับ
ถามเขาใช่ไหมว่าเขาอยากไปใช่ไหม
คุยกันคุยกันคุยกันใช่คุยกันอยากไปเพราะจริงๆเขารู้เรื่องหลายอย่างอยู่ครับผมรู้เรื่องรถรู้เรื่องอะไรมากมายเหมือนผู้ชายด้วยอะไรเงี้ย
ดูไบอะไรไหมคุยกัน
วางแผนไว้ว่าจะไปเมื่อไหร่
วางแผนไว้เอางานตอนนี้ให้รอดก่อนในเมื่อทางที่ดีที่สุดอะ
<laughs> คิดนั่นเต็ม ต้องบอกผู้จัดการใช่ไหม
ใช่คือโอกาสอะมันไม่ได้เข้ามาง่ายแล้วในเมื่อผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทำงานอยู่แล้วแต่ว่าในเมื่อผมมีแรงฮึบเพราะใครคนนึงเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยแล้วเขาก็แรงฮึบของเราคือการคุยกันว่าเขาอยากทำงานเขาไม่เกี่ยงงานเขาอยากทำงานให้ได้มากที่สุดสิ่งที่ผมต้องทำก็คือทำให้ได้มากที่สุด อย่าคิดว่า อยู่ดีทำงานอาทิตย์2อาทิตย์เดือนนึงแล้วจะไปหยุดสักเดือน2เดือน บางคนเนี่ยพอหยุดเดือน2เดือนปุ๊บอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณจะกลับมาทำงานอีกทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายผมเลยมองว่า ถ้าเราตกลงกันแล้วมันไม่ได้เหนื่อยหรือแบบป่วยตายอะไรเงี้ย ไปทำงานกันให้สุดวันไหนอยากไปช่วยเหลือคนคุณจะได้มีเงินช่วยเหลือคนวันไหนอยากไปเที่ยวคุณจะได้ไปเที่ยวให้มันมีความสุขที่สุด
ไป
บางคนพวกคุณอ่ะที่กำลังยุด่าผมอยู่ทุกวันทุกวันเนี้ยลองย้อนกลับไปก่อนพวกคุณได้ไปเที่ยวบ้างไหม หรือว่าทำงานทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนกันซึ่งจริงๆผมเลยบอกว่าวางแผนมันให้ถูกต้องที่สุดแล้วก็ทำให้มันมั่นคงที่สุดคุณอยากจะไปเที่ยวอีก10ปีก็ไปได้คุณจะเที่ยวติดกันอีก10ปีก็ไปได้คุณอยากไปพักผ่อนสบายๆเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
อืม
มันดีกว่ากันเยอะครับผม
เป็นแฟนกันเนาะ
ใช่
เฮ้ยเออ
ไม่ผมบอกผมเป็นอยู่แล้วผมอะ
อ่า
เออ
แล้วอย่างครั้งนี้เราก็จะจริงจังในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์
ผมจริงจังตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าหลายคนชอบด่าผมเป็นเด็กพูดไม่รู้เรื่องงงแงงผมถามเลยคนที่ด่าผมอ่ะคุณพาคนคนหนึ่งอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้แบบผมแบบ
เออ
คุณทำไม่ได้หรอกครับ
เออ
ผมพูดตรงๆทำให้มันเป็นแบบให้คนมารักเขาเป็นพันเป็นแสนคนแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าคุณทำไม่ได้หรอกครับ ใช่อันนี้
แต่ว่า เรียกคำว่าแฟนได้เลยใช่ไหมคะ
ผมเรียกมานานแล้วครับ
อ๋อ
เรื่องนานแล้ว
ผมเรียกมานานแล้วครับ
การกระทำบอกอยู่แล้วเออ
อยู่คนเรียกคุณอยู่คนเดียวมานานแล้วครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วกามินเรียกไหมคะกามินเรียกพี่แน็กว่าที่รักไหม
แล้วก็ เขายังเรียกอยู่ในนู้นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอเรียกจริงๆแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็จะบอกนะครับผมใช่
เออ
ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับผม
โอเค
ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
เป็นนักอินเสิร์ตข้างหน้าหน่อย
หืม
แล้วเขามาอยู่ตรงนี้เลย มาเฝ้า แน็กนี่มือถือพี่จักร ครับ ไม่ใช่ก็ดี
แน็กไปหลัง
ไปหลังโอเคครับผม
หล่อมาก
โอเคครับผมหนึ่งสองหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับผมพร้อมจะหนึ่งสองสามครับ โอเคขอบคุณครับ ครับหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
แบบพี่แน็กคะกล้องนี้หน่อยค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม